5 วัน 5 อรรถรสเพื่อคนเมืองจันทร์โดยพี่น้องชาวจันทร์และวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ในรูปแบบการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมทางสวทจันทบุรี FM 90.25 MHz ขอเชิญร่วมฟังร่วมคิดร่วมสร้างสรรค์ในรายการเมืองจันท์ที่ฉันรัก I Love จันทบุรี เมืองจันท์ที่ฉันรัก I Love จันทบุรี 039 325 987
จันทบุรี อัญมณีแห่งภาคตะวันออก น้ำตกลือเรื่อง เมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสือจันทบูรณ์ สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเอกพงศ์ บุญเพชรรายงานตัวครับ
ดิฉันเทียมจันทร์วัฒนาวินค่ะ รายงานตัวเช่นกัน <laughs> วันนี้วันที่
ครับก็
10 กันยา
พบกันวันนี้วันที่10แล้วนะครับเดือนกันยา
ค่ะ ค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนที่ ข้าราชการ
เออ
นะครับหลายหลายคนที่อายุครบ60ปี
เกษียณค่ะ
ก็จะหมดภาระหน้าที่หัวโขนที่สวมใส่ก็จะถูกถอดออก ไปปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองนะอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวนะฮะก็
อืม
ทำงานกันมานะ
ทำงานกันมาหลายปีเหลือเกิน
บางคนก็ 30 ปี40 ปีแล้วนะก็
อา ใช่
ขอให้มีความสุขกันก็แล้วกันนะครับที่จะ
ใช่ ค่ะ
หมดภาระหน้าที่แล้วเขาจะเอาหัวโขนออกแล้วก็ไม่ต้องใส่หัวโขนกันไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ไปหาความสุข
อา ก็เรียกพี่เรียกน้องแทนที่จะเรียกหมอเรียกอะไร
ก็ไปพักผ่อน ใช่
แต่คำว่าหมอนั้นมันก็ยังมีอยู่นะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ ยังเคย
เหมือนกับทหารเขาก็ยังมียศอยู่นะแต่
เหมือนกับ อาจารย์อย่างเงี้ย อาจารย์นู่นอาจารย์นี่อาจารย์เอกพงษ์
ก็อย่างนั้นแต่ เขาก็ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งต่างๆมันก็เป็นเพียงหัวโขน
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาสวมใส่ให้
ค่ะ
เมื่อหมดภาระหน้าที่แล้วหัวโขนนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว
อืม เคยเป็นครูใหญ่นะ <chuckles>
เขาจะทำยังไงก็ทำกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็ดีใจนะครับที่กลับมาพบท่านผู้ฟังวันนี้
อืม ค่ะ
มีอะไรดีๆจะมาฝากท่านผู้ฟังกันนะครับก็คอยติดตามกัน
ใช่ค่ะ อืม
นะฮะก็เรื่องแรกเรื่องของฝนฟ้าอากาศก่อนนะครับช่วงนี้บ้านเรานะฮะ
อา
ก็ มีอยู่3เขาดูส่งแผนที่แดงเถือก3จังหวัดเขาบอก
เออ
ระยองจันทร์ตราดเท่านั้นนะ
นั่นสิ
นอกจากเขาสีเหลืองสีขาวหมดเลย
ระยอง โอ้โฮ ท่วมน่าดูน้ำ
นะฮะ จันทบุรีก็ไม่แพ้เขาหรอกเห็นไหม
จันทบุรีก็ทำมะขาม คิชฌกูฏเนี่ย เออ
เนี่ยก็เขาก็เตือนมานะก็ยังไงก็ตามทีก็ฝากว่า ประชาชนที่อยู่พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม
อา
เก็บของขึ้นที่สูง
ค่ะ
เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากมีฝนตกหนักต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
นะถ้ามีอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือก็โทรไปที่ 039 480 397
ค่ะ
ต่อ 23 บริการ
อืม
24 ชั่วโมงเลยนะ
ค่ะ
เป็นการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของตำบลท่าช้าง่
ใชๆอา
นะฮะ ก็เตือนมาประชา
ค่ะ
ต่อทุกท่านนะครับต้องเตรียมเก็บของไว้บ้างอย่าประมาทนะฮะเก็บของขึ้นที่สูงเพราะน้ำอาจจะท่วมฉับพลันได้นะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะ
ก็ดีแล้วก็เอาบอกว่าศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดจันทบุรีได้ตรวจสอบปริมาณฝน
อืม
ตกสะสม 24 ชั่วโมง
ใช่ใช่
นะครับก็ จากคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติพบว่า มีปริมาณฝนตกสะสมสูง 3 ลำดับ แรกในพื้นที่
ค่ะ
1 ตำบลวังแซมอำเภอมะขาม
อืม
172.1 มิลลิเมตร
มิลลิเมตรค่ะ
ตำบลชาติไทยอำเภอเขาคิชกูฏ 108.5 มิลลิเมตร
ค่ะ
ตำบลนายายอาม
อำเภอนายายอาม
นะครับ อาม
ค่ะ
96.6 มิลลิเมตร
ค่ะ
จากการตรวจสอบสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ ข้อมูลณวันที่ 9 กันยายน
ค่ะ
2568 เวลา 19 นาฬิกามีพื้นที่ผลกระทบเบื้องต้น นะครับ
4 อำเภอ 9 ตำบล 16 หมู่บ้านค่ะ ค่ะ
96 หมู่บ้านหมู่บ้านอะไรบ้างนะดูสิ
ค่ะ และมีน้ำท่วมขังเส้นทางจราจรในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองหลายแห่ง
อืม
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
อืม อืม
อำเภอเมืองจันทบุรีได้รับผลกระทบ หมู่ 5 ตำบล 5 ตำบลนะคะ
อำเภออะไรตำบลอะไร
มี 12 หมู่บ้าน
ตำบลอะไรบ้าง
ตำบลหนองบัวค่ะ หมู่ 9น้ำท่วมนะคะ
อ๋อ
หมู่ 9ไม่ใช่เสม็ดงามเนาะ
ไม่ใช่ไหมหมู่งามหมู่
ค่ะค่ะ
10 แหม่คือน้ำท่วมทำไมงามก็ที่เมืองจันทร์นี่มันอยู่กันแล้วมันติดคลองติดทะเลน้ำสิงเนี่ยโหท่วมได้เลยมา
ใช่ ค่ะ และตำบลคมบาง หมู่ 4 หมู่
น่า
5 หมู่ 8 หมู่ 9 น้ำท่วมขังรอการระบายบริเวณสวนผลไม้ค่ะ
อืม จ้ะ อืมก็เนี่ยก็ใครที่อยู่ที่พื้นที่ดังกล่าวนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยกันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ตำบลจันทนิมิตรหมู่
เออ อืมใช่
4น้ำท่วมขังในบริเวณที่ลุ่มต่ำแอ่งเป็นแอ่งกระทะนะคะ
อืม อืม จ้ะ
ตำบลมะกะจะหมู่ 2 หมู่ 8 น้ำท่วมขังรอการระบายค่ะ
อ่า
ตำบลท่าช้างหมู่ 8 หมู่ 10 หมู่ 11น้ำท่วมขังบริเวณตลาดเจริญสุขบริเวณอู่
อืม
99 และ
อืม
หมู่บ้านนาฏศิลป์ค่ะ
อืม
ตำบลคลองนารายณ์หมู่ 2 หมู่ 4 หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 น้ำป่าไหลหลากท่วมขังรอการระบายเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พื้นที่ได้ดำเนินการสูบน้ำและใช้เครื่องจักรขุดลอก คลองไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่อำเภอเขาคิชกูฏได้ รับผลกระทบ1ตำบล1 หมู่บ้าน1ครัวเรือน
ตำบลอะไร ครับ
ในพื้นที่3ตำบล ชากไทยหมู่1ตำบล น้ำท่วมขัง บ้านเรือน ราษฎรนะคะซึ่ง เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำรอการระบายเช่นเดียวกันค่ะ
อืม อืม
มะขามอำเภอมะขามนะคะได้รับผลกระทบ3ตำบล3หมู่บ้าน2ครัวเรือนตำบลอ่างคีรี
ครับ อืมโอ้โดนเยอะนะหลายอำเภอหลายตำบล
1 ค่ะ ตำบลมะขามเนี่ยเยอะเยอะมากนะคะ
อืมใช่
แล้วก็ตำบลปัทวีอำเภอ ตำบลปัทวีน้ำท่วมขังที่หมู่1นะคะ
อืม
เป็นบางจุดค่ะนี่รอการระบายเหมือนกัน
ครับ
นะคะ
ครับแล้วก็ใครอยู่ตรงที่ลุ่มๆก็ต้องมาระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่รายงานความคาดหมายทางอากาศนะครับก็ประจำวันที่10นะฮะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง
ค่ะ ค่ะ
อุณหภูมิ 23-26 องศาเซลเซียส
ค่ะ
อุณหภูมิสูงสุด 30-34 นะครับ
ค่ะ
ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ข้อควรระวังครับในวันที่ 10-11 กันยายนนี้ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อืม
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนตก ที่สะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ในพื้นที่ลุ่ม ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับนี่ก็เป็นการคาดนะฮะ
ค่ะ
วันที่10ถึง11นะครับประเทศไทยมีฝนตกหนาแน่น มีฝนตกหนักบางพื้นที่หนักนะครับก็บอกเตือนๆกันไว้นะครับบางทีมันก็ถ้าลมมันมีลมแรงๆทิ้งก็ไปเร็วหน่อยนึง
ค่ะ
ถ้าไม่มีลมเนี่ยมันจะตกแช่ อยู่อย่างนั้นแหละ
มันจะตกอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันนั่นแหละนะคะ
นั่นก็ไม่อยากให้เคยโดนนะก็เรื่องต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของถูกฝนเนี่ย มันจะเป็นหวัดเป็นไข้หวัดเอาได้นะฮะอากาศ
ใช่ ใช่พยายาม
อย่างนี้ ชื้นๆด้วย
เลี่ยงนะคะ
ระวังเรื่องปอดเรื่องเปิดของตัวเองบ้างนะครับทั้งลูกหลานทั้งคนสูงอายุ
เลี่ยงฝน ค่ะ ค่ะ อืม
คนติดเตียงอะไรเนี้ยใครที่มีก็ต้องดูกันนะครับ
อืม
ครับผมวันนี้ผมมีของดีมาฝาก
เอออะไรคะ
ครับก็เกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยเราเนี่ยเราเคยสูญเสียดินแดนมา
ค่ะ
มากมายตั้งแต่รัชกาลที่1มานั่นแหละจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครั้งสุดท้ายเราสูญเสียครั้งสุดท้ายครั้งที่
อืม
14ที่ไหนบ้างบางท่านยังไม่รู้เลย
ค่ะ
ผมเก็บอันนี้มาให้ทางท่านผอ.แล้วก็น้องที่ควบคุมเสียงเขา
ค่ะ
นะจะเปิดให้ฟังว่า
ค่ะ
เราเสียที่ไหนที่ไหนเมื่อพ.ศ.ใด
ค่ะ
เราจะช่วยกันตระหนักว่า
ค่ะ
เราควรจะหวงแหนแผ่นดินของเราไว้
ค่ะ
จะสูญเสียอีกไม่ได้แล้วต่อไปนี้นะฮะและตอนนี้บ้านเมืองของเรานะครับระหว่างเรากับข้อพิพาทกับต่างประเทศแล้วก็รู้สึกจะเบาบางลง ยังมีปัญหาอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว
ค่ะ
นะที่เขามาอยู่ตั้ง40 ปี นะฮะ มาจับจองอยู่40 ปีตอนสมัยเขมรแดงแตกมานะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไปยึดประเทศไทยเลยอยู่เขาหาว่าที่เขา
อา
นะเนี่ยกำลังออกข่าวทุกวันอยู่นะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วบอกเอ๊ะ ก็พื้นที่มันเข้าไปอยู่ในประเทศไทยแล้วบอกพื้นที่เขาได้ยังไง
อืม
นะตอนนี้กำลังทำรั้ว 60% แล้วนะ
ค่ะ
สระแก้วทำรั้วปิด 60% แล้วประชาข่าวออกนะ
ค่ะ
ปิดก็ไม่ให้ใครเข้ามาแล้วประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เมืองจันท์ที่ฉันรัก ช่วง เที่ยวเมืองจันทร์
กลางดงฟัน ปืนพี่เฝ้ายืนสู้เราร้าย ได้รับจดหมาย น้องชองชายเจ้าส่งถึงนึกถึงเพลงนี้เป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารหาร
ค่ะ
ที่ปฏิบัติภารกิจหน้าที่มาเป็นเวลาพอสมควรนะ
ค่ะ
ที่เกิดวิพาทเกิดกรณีพิพาทกันทางชายแดนเนี่ยแหละก็เป็นกำลังใจให้กับทหารทุกเราทุกกรมกองว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศพร้อมทั้งตำรวจตระเวนชายแดนที่ตำรวจภูธรที่ปฏิบัติหน้าที่นะเพื่อปกป้องอธิปไตยและดูแลพี่น้องประชาชนของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้เอาเพลงเป็นกำลังใจเป็นความกำลังใจให้
ค่ะ
และเพลงที่เปิดไปน้องรู้ว่าชื่อเพลงอะไรเนี่ย
อืมไม่รู้ไม่รู้
<laughs> เป็นเพลงประวัติศาสตร์ชาติไทยที่เราสูญเสียแผ่นดินไทยไปทั้งหมด14
ค่ะ
ครั้ง เราจะไม่เสียครั้งที่15แล้ว ต่อไปไม่ยอมเสียแล้วนะ เสียไม่ได้แล้วครั้งที่15เนี่ยนะเราดูสูญเสียแล้วที่ถ้าดูในแผนที่ถ้าอยากก็เห็นเป็นมันจะเป็นแผ่นวิดีโอแล้วมีแผนที่เสร็จนะอยากให้เราได้เห็นว่าแผนที่ที่เหลือทุกวันนี้ที่เป็นด้ามฝาน ด้ามกิ่วๆเนี่ย ที่หายไป14 ครั้งเนี่ยมากกว่าที่เหลืออยู่ปานนี้อีก น่าเสียดายมากๆเลยในแผ่นดินเราเนี่ยเพราะว่าเราต้องสูญเสียเพราะ ถูก ประเทศล่าเรียกล่าอาณานิคมล่าอำนาจนะพวกบ้าอำนาจเนี่ยนะก็มา แทะตรงนี้หน่อยแทะตรงนี้หน่อยฝั่งลาว12 ปันนา12จุไทยของเราทั้งหมดเลย กัมพูชานี่ของเราทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
เสียมราชพระบองศรีสุพลเนี่ยของไทยทั้งหมดนะ
ค่ะค่ะ
อยากเอากลับคืนเป็นของเราให้หมดเหมือนเดิมจะเป็นนี้จะใหญ่โตมากมายทีเดียว
ค่ะ เอาช่วงท่องเที่ยวดีกว่าค่ะ
ครับในช่วงนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการท่องเที่ยว
ค่ะ
หลายท่านแต่ว่าช่วงนี้
ไปไหนดีคะ
ฝนฟ้าตกไปไหนก็ลำบากหน่อยนะก็ต้องเดินทางระมัดระวังบางทีน้ำท่วมฝนตกแล้วก็ขับรถเร็วเกินไปเดี๋ยวก็ลื่นตกถนนอะไรนี่ก็ระมัดระวังกันด้วย
เออน้ำท่วม ค่ะ ค่ะค่ะก็ระมัดระวังไว้แล้วกันค่ะ
ก็อยากมังจันก็อยากให้มาเที่ยวที่นี่ครับ
ค่ะ
ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์
อืม
เป็นชุมชนเก่าแก่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนาะโอ้
เออ
เห็นไหม
ค่ะ
สามารถพบเห็นศิลปกรรม
อืม
ประกอบสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างทั้งลวดลายและการแกะสลักแบบฝรั่งเศส
อืม ใช่
จีนไทยและแบบผสมผสาน
เออ
ซึ่งมีร้านรวมจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง
ค่ะ
ของที่ระลึก
ค่ะ
รวมทั้งอาหารหวานคาวสูตรโบราณ
อืม
ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ได้รับรางวัลมาตรฐานการท่องเที่ยว อาเซียนนะ
อืม
ได้รับจากเนี่ยอาเซียนนะมาปี 2562 นู่นนะ
ค่ะ
สาขารางวัลการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอาเซียน ไม่เบานะ
ไม่เบาไม่เบา
ไม่เบานะ <laughs> ไม่หนักนะเนี่ย
ค่ะ
ในประเภทเขตเมือง นะอยู่ในเมืองภายใต้แนวคิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณี
ค่ะ
เห็นไหมครับก็ มาแล้วก็ข้ามไปฝั่งทางนู้นก็จะเป็น วัด
โรมัน
วัดโรมันที่สวยงามนะครับเอ้ามาเข้าในเมืองแล้ว
ค่ะ เออ
วัดเขตนาบุญญาราม
อืม
ชื่อเดิมคือวัด เพื
เป็นวัดจีน
อกเดียนดือ เพือกเดียนตื่อ ชื่อวัดนะมาตั้งก่อตั้งพ.ศ. 2377
อืม
เกิดยังไง
ใช่ใช่
เกิดยัง
ยัง
<laughs> ในสมัยรัชกาลที่3 เป็นวัดยวน
อืม
ก่อสร้างเป็นศิลปะแบบจีนปนไทย
พี่ยังไม่เกิดเลย
ก็ไม่เกิดนี่ยังไม่เกิด นะ มีการจัดเทศกาลบูชาดาวนพเคราะห์เป็นประจำทุกปี
ใช
ก็ติดตามแล้วกันถ้าใครอยากจะมาบูชาดาวนพเคราะห์นะครับ
่ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
วัดเขตนาบุญญารามอยู่ในตัวเมืองอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับแล้วก็เนี่ยอีกวัดหนึ่งที่สำคัญแล้วก็มีตลาด
อา
ขายอาหารมีตลาดขาย ของที่ระลึกของที่เนี่ยเยอะแยะอุตรดิตถ์ติดกัน
ตลาดริมน้ำ ค่ะ
นะอย่าเดินพอออกจากวัดเขตนาบุญญารามก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวฝาก็ไปออกริมน้ำ ตั้งแต่วัดจันทนาราม
อืม
ไปยันนู่นเลยท่าน้ำวัดไผ่ล้อม
เอ่อ ท่าน้ำวัดไผ่ล้อม
แล้วเลี้ยวฝาก็เข้าไปไหนรู้ไหม เลี้ยวเข้าไปศูนย์ส่งเสริม ตลาดพลอย
ตลาดพลอยอาๆ
เลี้ยวฝาช่องนั้นในช่องตรงที่จะพานจะข้ามไปวัดคาทอลิกอะ
ค่ะ ค่ะ
จำได้ไหม
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่เคยไปนานแล้วนะ <laughs> จะจำได้เด็กๆเดินอยู่แถวนั้นเนี่ยพอ เรียนหนังสือก็อยู่ฝั่งวัดไผ่ล้อมก็ข้ามเรือมานะตลาดพลอยเปิดทุกวันศุกร์
ค่ะ อืม
ถึงวันอาทิตย์
วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะค่ะ
3 วันนะบรรยากาศจะคึกคักไปด้วยพ่อค้าแม่ค้า ชาวไทยชาวต่างประเทศ
อืม
นะที่เอาพลอยมาขายบ้างซื้อพลอยบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มีร้าน เจียมต่างๆเนี่ยนะที่เขาขายพลอยที่ทำแล้วที่พลอยที่ยังไม่ทำอะไรเงี้ย
บางคนก็เอาพลอยเม็ดๆมาขายที่ยังไม่เจียอะนะคะ
ค่ะเนี่ยก็ที่นี่แหละ เนี่ยตลาดพลอยนี่ก็มีคนต่างชาติมีทั้ง
ค่ะ
คนไทยคนจีนคนแขกนะ
ค่ะ
คน ชาวผิวดำอ่ะนะเขามาค้าขายกับบ้านเราใช่ไหมเขาเอาพลอยไปทางนู้นมาด้วยเรียกพลอยออสพลอยออสนะเนี่ยก็จะมีใครอยากได้พลอยอยากเห็นพลอยแปลกๆก็ไปที่ตลาดพลอย
พลอยออสเตรเลีย ค่ะ
นะฮะก็จะมีเนี่ยทำเป็นแหวนก็มีทำเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดนะเนี่ยเยอะแยะเป็นแบบเป็นพลอยนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็คือ ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี
อืม
ก็มีพวกเราเคยไปเป็นผู้จัดการอยู่ไม่ใช่เหรอ พี่อะไรนะ
ใคร ใครไม่รู้จัก
พี่ เจนะ
อ๋อ
เขาเคยไปทำเป็นเอาของไปขายที่ตรงนี้ไปดูแลตรงนี้
เป็นเหรอ อ๋อพี่เจตเคยเอาไปขายที่นั่น
ใช่ ไปชมพิพิธภัณฑ์อัญมณีเครื่องประดับที่ใหญ่
ค่ะค่ะ
และทันสมัยที่สุดในเอเชียเป็นรูปโดมคล้ายๆเนี่ยเป็นรูปหัวเรือ
เป็นรูปหมด
นะ แล้วก็ เครื่องประดับที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในเอเชียนะ ภาพยนตร์สามมิติ บูธจำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับจากโรงงานและงานบริการตรวจสอบอัญมณีด้วย
ค่ะ
สนใจก็ โทรไปได้ 096 934 0964ที่ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ
อยู่ เยื้องๆกับที่ทำการไปรษณีย์จันทบุรี ไปรษณีย์บางกระจะ หลังโรงแรมเราก็เรียกโรงแรมอีเทิร์นกาวไปซอยนั่นแหละ
ค่ะ
ถนนเรียกถนนมหาราช
ค่ะ
ถนนสายนี้ก็จะไปออกนู่น เข้าตรงข้างโรงแรมอีเทิร์นถนนท่าแฉลบ ผ่านหน้าโรงพยาบาล ไปปกเกล้าไปแล้วก็ผ่านไปทางเลี้ยวฝาไปก็เข้าไปหลังโรงเรียนเทศบาลนะไปศูนย์ส่งเสริมอัญมณีถนนสายนี้ก็จะไปออกสะพาน พิญญศาสตร์
ค่ะ
ออกโรบินสันเลี้ยวเข้าไปก็ไปวัดไผ่ล้อม ไปไหว้พระนอนใหญ่องค์นึง
ได้พระนอนที่ใหญ่ที่สุดค่ะ
อีกองค์หนึ่งพระนอนที่ใหญ่อีกองค์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใหญ่ที่สุดอะ
ค่ะ
เล็กกว่าที่วัด
เล็กกว่า
เล็กกว่าที่นู่นแต่ว่าก็เมื่อก่อนก็ยังใหญ่อยู่ยังใหญ่อยู่
แต่เรา ในเมือง
ยังใหญ่อยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคือแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีเรา
ค่ะ
นะครับอยากมาเมืองจันทร์อย่าลืมแวะไปสถานที่ดังกล่าวในตัวเมืองไม่ต้องไปไกล
อา
อยู่ที่ตรงนี้เองเวียนอยู่แถวนั้นแหละ
ตรงเนี้ยเวียนตรงนี้ก็เที่ยวจน
ตรงนี้เองเที่ยวนี้เองนะครับครับนี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่พาท่านไปเที่ยววันนี้ครับ
ค่ะ
เมืองจันท์ที่ฉันรักช่วงอปมช.คุยข่าว
ครับเพื่อนฟังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ
ค่ะอปมชคุยข่าวค่ะ
ครับจากกรมประชาสัมพันธ์ครับประเด็นของครม.อนุมัติงบกลาง800ล้านบาทแก้ปัญหานมกล่องค้างสต็อกนะฮะจะซื้อนมโรงเรียนช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและผู้ประกอบการนะครับ รายละเอียดก็คือคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแนวทางแก้ไขปัญหานมกล่องค้างสต็อก ของสภาเกษตรกรและชาติสพช.และให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รับเรื่องนี้ไปพิจารณาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะฮะ โดย ดำเนินการต่อไปโดยให้รับความเห็นชอบจากหน่วยงานต่างๆไปประกอบการพิจารณาดำเนินการด้วยโดยสภาเกษตรกรแห่งชาติสพช.เสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบแนวทางแก้ไขปัญหานมกล่องที่ค้างสต็อก และมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ เนื่องจากชุมชนสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยจำกัด15แห่ง ประเทศ ทั่วประเทศนะครับมีปัญหาน้ำนมดิบและก็ล้นไม่สามารถระบายนมผิดน้ำนมดิบส่วนเกินออกได้ทั้งหมด จึงจำเป็นต้องดำเนินการแปรรูปน้ำนมดิบดังกล่าวให้เป็นนมกล่อง UHT ซึ่งทำให้มีสต็อกนมกล่อง คงค้างจำนวน 113 ล้านฝากล่องนะคิดเป็นมูลค่าประมาณ800 ล้านบาทนะฮะก็เป็นทำให้ ที่ค้างเนี่ยมันก็สูญเสียเนาะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะ
ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงวันใหม่เลย
อืม
นะฮะจึงมีข้อเสนอแนะให้แก้ปัญหามอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้คณะมนตรีพิจารณาอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ2568งบกลาง
ค่ะ
รายการ ส่งเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในวงเงิน800 ล้านบาทให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะฮะจำนวน500 ล้านบาท แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนสช.จำนวน300 ล้านบาทเพื่อจัดซื้อนมกล่องค้างสต็อกตามปริมาณจำนวนนักเรียนที่เคย ที่แต่ละหน่วยนะครับ นักเรียนที่ได้ดื่มนมโครงการ อาหารเสริม นมโรงเรียนเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะกรรมการอาหารเพื่อเด็กและเยาวชนคณะกรรมการอาหาร นมประสานงานติดต่อประเมินผลการดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ประโยชน์ที่รับเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาเร่งด่วนเพื่อลดความเสียหายจาก การทิ้งนมดิบใช่ไหมมาพี่นั้นถ้าไม่ทำก็
ค่ะ
นมดิบก็เสียหายไปนะฮะนี่ก็เป็นนโยบายที่รัฐต้องช่วยเหลือชาวเกษตรกรด้วย
ใช่ ใช่
เป็นการรักษาผลประโยชน์การแปรรูปการผลิต
อืม
นมของเกษตรกร
ค่ะ
เกษตรผู้เลี้ยงโคนมเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากเราไม่ช่วยแย่นะ
ใช่ใช่ค่ะ
เด็กนักเรียนได้รับบริโภคนมโรงเรียนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม263 วัน
อืม
ซึ่งเป็นอาหารเสริมที่มีคุณค่าทางโภชนาการต่อเด็กนักเรียน ใน อย่างดียิ่ง
ค่ะ
นอกจากนี้วันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมารัฐมนตรีได้เห็นชอบนะโครงการให้ใช้เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตร และก็อนุมัติจัดสรรงบ จากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรโครงการรับซื้อน้ำนมดิบเพื่อการผลิต ขององค์การส่งเสริมโคนมแห่งประเทศไทย ก็เป็นการที่รัฐบาลก็มาดูได้นะก็เห็นใจนะพี่น้องที่ผิดนมเนี่ยนะถ้าหากว่าไม่ช่วยเหลือก็แย่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
ขาดทุนย่อยยับ
ต้องช่วยต้องช่วยค่ะ <chuckles>
ต้องช่วย กันนะครับครับโดยตอนนี้ได้รัฐบาลใหม่แล้วนายกคนใหม่แล้ว
อืม
ก็ดูว่างานทุกอย่างคงจะเดินหน้าไปด้วยดีนะครับว่าคณะรัฐมนตรีก็ดูแล้วดูหน้าดูตาแล้ว
ใช่ค่ะ อา เออ
ทุกคนก็พร้อมจะทำงานเพื่อประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็
ค่ะ
ดีใจด้วยนะครับกับพี่น้องชาวไทยที่ได้เห็นชมหน้าครม.คณะใหม่
อืม
นะแล้วก็ติดตามผลนะมีอะไรต่อมีอะไรดีๆก็จะออกมาโดยเฉพาะคนละครึ่งเขาบอกกันนะเดือนหน้าออกแล้ว
เออคนละครึ่งเดือนหน้าออก <chuckles>
เตรียมคนที่ท่านอยากจะได้เงินคนละครึ่งไปพักผ่อนไปซื้อของไปกินอะไรก็
ค่ะ อืม
นะก็เตรียมเข้าลงทะเบียนได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
มองเวลาแล้วก็ไล่เข้ามาเนาะ
เออ
ที่เพลงก็ฝากไปยังพี่น้องทหารของเราเป็นกำลังใจให้ตลอดแต่แม้ท่านก็เหน็ดเหนื่อยบางคนก็ไปขาขาด
ค่ะ ค่ะ เออ
อะไรนะไปก็เสียนะ
เออบางคนก็เสียชีวิตอา
เนี่ยก็เราอยู่เดี๋ยวหลังเราก็ได้จะเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะ
นะวันนี้นะครับต้องขอบคุณ เจ้าหน้าที่ของสถานีสำหรับคุณผอ
ค่ะ ค่ะ
ที่เอื้อเฟื้อทำเพลงนี้มาให้เราเพลงแรกเพลงที่เราเสียงดินแดน14 ครั้ง
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
เป็นเพลงที่ดีมากๆเลย
ค่ะค่ะ
นะฮะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังสวทจันทบุรี
ค่ะ
90.25 เมกะเฮิรตซ์มีอะไรที่ให้ทางสวทจันทบุรีรับใช้โทรเข้ามาได้ครับที่039
ค่ะ 325987 ค่ะ
ครับวันนี้เราทั้งสองลาไปก่อนด้วยเพลงสุดท้ายวันนี้ขอบคุณทุกท่านโชคดีมีความสุขดูแลสุขภาพร่างกายด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ